สบายดีพี่น้อง
เพียงคอพี่น้องบัดนะ สบายดีสุขุทุกคน
ตำหุ่งจ้ะพี่น้อง
มาเด้อ
ผักบุ้งเขาบ่เนี่ย
กินตำหุ่งพี่น้อง
ผักบงเก็บเอาในริมหัวเจ้า
แซ่บ
สีมืออ้นน้อยเด้อจ้า อ้นน้อยมาตำสู่กิน
นัวนัวอ่อนหน่อยอะ
แซ่บบ่
แซ่บ
ครับ
ชิมดู
ย่านบ่เห็นผักนะพี่น้อง
แม่น
ก็เอาไกลๆเลยซะ เอาเห็นแต่อาหารเนาะ คนก็เห็นแต่คอเอา
เอ็ดจะมา
ทางนั้นติดตาติดตาแล้วพี่น้องนะ
เบาหน้า
มา
ตั้งจาน กินตำหุ่งยามแลง
แซ่บเลยเนาะ หายง่วง ไวไฟกับได้เรื่องพี่น้องเลย
ไม่เรื่องไม่เรื่องพี่น้องก็
ห้ามชั่วโมงหนึ่งโลด
คอยเปิดเน็ตมือถือเลยค่ะโหลดนะ
คือกันนะ อันเพิ่มขึ้นอีกนะเขาสิบ่ไล่เงินเลย
ไหลเงินนะ
พกหา30กับ3 ล้านพุทธบ่ตายบ่จ้ะ6 เดือนแม่นละมั้ง
ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกอะ ตื่มเงินอีก
เงินขึ้น ลายไปนั่นเลยเงินมาโทรหา
เจ้า
เพราะว่าแห้งแห้งอยู่ บาทเราเนาะ
เราบ่ฮู้เฮาโหลด
โหลดคลิปเอาเราก็ฮู้อยู่ได้ว่าเขาบอกเราอยู่ได้ว่าเขาโหลดคลิปเขาว่าเนี่ย
เขาใส่ได้เป็น10เครื่อง <laughs> เครื่องเดียวมันยังบ่ได้ละ
มันจะจุก
เอายังคิดอยู่ว่าราคา200,000สิได้จำได้ยังคิดอยู่
คันบ่500,000ขึ้นไปเนาะเดือนละ500,000นะพี่น้องนะพันกว่าบาท
500,000ขึ้นไปแล้วโอเค
บ่คันว่าการจ่ายเป็นรายเดือนนะใครแน่
นั่นแหละ
อืม งั้นอ่ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องเนาะ คือโทรศัพท์น้ำยายก็
อ้นน้อยบ่เห็นอ้นน้อยเลย มาค่ะพี่น้อง อยากมาอ้นน้อยก่อน
โอ้ย
มามาจ้ะพี่น้อง
แซ่บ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 
เผ็ดขนาด หน้ามาด้วยหน้า กินก่อนเพิ่น
ตำหมากหุ่งรอบค่ำจ้ะพี่น้อง อ้นน้อยคือใส่สีแดงแรงฤทธิ์แท้มื้อนี้
โอ้ เสื้อพี่ปิ่นได้ซื้อให้นี่
งามเนาะ
เสื้อพี่ปิ่นเพิ่นฝากมาให้เด้ตอนน่ะ
งามงาม
เสื้อ ได้เสื้อผ้างามๆนุ่งนั่นก็ได้ย้อนพี่ปิ่น ตะกี้ก็อ้นซื้อให้ตลอดได้ตอนเฮ็ดงาน ซื้อให้น้องก็
เอาลาบปลามาคุย เขาเผ็ดพี่น้องเอ้ย ลาบปลาอ้นน้อยมื้อเช้านี่
แซ่บ
ลาบปลาเพิ่นบ่ใช่ มันไม่ นี่ลงกลางๆเลย
โอ้ เผ็ดพี่น้อง
หิวข้าวยัง
กลางเดือดเลยลาบปลา
จะเบิ่งดูนี่เอออ้นเต็มเลย
คุย เราจะเอาข้าวให้
บ่เอาข้าวมาเลย
คุย เอาเลยนะ
กินข้าวกัน ครับ ครับ
ครับนะ
ครับเลย มันบ่คายเครื่องเนาะ
ตัวสุกก็แซ่บ ตัวดิบก็แซ่บ
ไปได้เลยกิน อิ่มข้าวแห้ง ข้อยอยากกินแต่ส้ม มุมหลังไหนเนี่ย มุมใจใจ
ลมหนาวพี่น้อง กินแล้วก็ไปหาน้องนุ่งก่อน
หาน้อง
หาน้องก่อน
ห้องก็สีล่างถ้วย
ค่ำมาเย็นเนาะ แบบเย็นหนาวๆ พี่น้องเอ้ย
ค่ำมาผัดหนาว
มันเย็นหนาวๆหน่อย
กินทั้งตำบักหุ่ง กินทั้งลาบปลาพี่น้อง
อีกรอบแรก
คั่วๆ เนาะ แซ่บ นัวคักเลย
กล้องไกลไปเห็นแต่อันนี้นะเป็นคน เอาในนี่เนาะ
เอาในนี่แหละ
ลำบากมัน
เป็นอาหารเนาะ
เป็นอาหารทำตาอยาก อยากนำเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งไกลไปเห็นคนบ่เห็นอาหาร
คนก็เห็นอยู่
มาแล้วผู้ที่เสือนเด้อ เจ้าบ่หนาวบ่ทางพุ่นนะ
ผู้ดีเถื่อน
เราดังเลยค่ะ
ดัง
เราอยากแล้วนะ เราคือสิอยาก
นี่จ้ำนี่ใส่มะกอกนำนะ อ้นน้อยเฮ็ดนี่แซ่บ ผู้ดีเถื่อนเด้อ
ผมได้เราสิเฮ้ยได้ปัน
ขอขึ้นอ่างเขาเด้อ ลาบปลาเหนียวนี่ อุ้ย ข้าวเหนียว
หากินโลดบัดนี้แก้ว
ไปอ่างเจ้าใด ดีเถื่อน <laughs> เอามากินนำกัน FC ที่น่ารักทุกท่าน คอยเป็นกำลังใจให้
มาหมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า
ของหมดทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง
มักเล่นฟ้าหรือมักเล่นไม้ ฮะ มันก็ก้อยปูก้อยปลา
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บนัว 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 แซ่บหลายต้องมีขี้มูกพี่น้องเอ้ย
หนาว
ขี้มูกน้อย เฮ็ดอันนี้ให้อันที่ก้มๆ เงยๆ นี่เฮ็ดอันนี้ให้บ่าวหน้าอยู่พี่น้อง
โหลดคลิปบ่
เพิ่นโหลดคลิปให้เพิ่น เพิ่นยังบ่เป็นเด้อจ้ะ เพิ่นเฮ็ดให้เบิด
มีสอนให้เนาะ
สอนแล้วยังบ่จื่อ
พระอาทิตย์ผม
เพิ่นถ่ายคลิปอยู่บ้าน เพิ่นก็สิบอกเพิ่นแล้วอะ เพิ่นถ่ายอยู่เฮือนก็ส่งมาหาอ้น แล้วอ้นอัปโหลดเฮ็ดให้เบิด
มือใหม่เนาะเพิ่นก็บ่เป็นปานใด
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่ง
ยังบ่เป็น บ่ถนัดด้านนี้นะ เพิ่นก็ถนัดด้านปูนหั่นล่ะ เฮาก็
เราก็
เนาะ ถนัดไผถนัดมัน
ถนัด
แต่มันง่ายๆ ดอก แต่มันก็ยากสำหรับคนบ่เป็นนะคะพี่น้อง แม่นบ่
แม่น
คนเป็นแล้วก็ง่าย
ก็คือเฮาเนาะ
ครั้งแรกก็ว่าบ่เป็นมันยาก
สอนให้เบิดทุกคนเลยพี่น้อง จนเป็น
บ่ได้เช้าอ้นสอนให้หมด
สอนให้เบิด
สอนให้น้องนัด นัดมาสอนแม่ต่อ
พอได้เลยพี่น้องเอ้ย นอกจากพี่น้องตัวเองแล้วก็อย่าแหละ จะว่าซั่นว่าซี่เนาะ นี่ก็เฮ็ดให้บ่าวหน้า ในฐานะ
ที่รัก
แฟน
นั่นแหละแฟนนั่นแหละที่รัก
บ่
ฐานะแฟนกับที่รักอันเดียวกันหรอวะเนาะ
บ่ คันแม่นเพิ่นบ่อันนี้ก็บ่เฮ็ดให้ได้พี่น้องเนาะ ถ้าบ่มาอิหยังก็เฮาก็บ่เฮ็ดให้คือกัน พอแล้วปวดหัว
เดี๋ยวว่าพอ
รอพอบ่เอาอีกบ่
ฮอดมื้อนั้นมาแล้ว
มีอีก
มีอีก อีต้น
เฮ็ดเฮาเนี่ยเอื้อย เฮาเนี่ยเอื้อย ตำอิดพี่น้อง
อีต้น
มีอีก มาอีก
มันสิเป็นแนวไหน คือกันกับคนอยากยืมเงินน่ะแบบนั้นแหละ
แม่น
ทั้งนบทั้งกราบทั้งไหว้ แนวใดก็ยอมเบิด
อันพอไปทวงหนี้นะ
พอทวงหนี้บ่ ด่าเฮาอีก
เว้าม่วนๆได้
เว้าบ่ม่วนกูบ่ใช้หนี้มึงได้ เออ ทำนองนั้นแหละ อันนี้ก็สิคือกันแหละ
เว้าม่วนๆเนาะ
พอได้แล้วแล้วก็
อย่าได้เลยมั้ย
อยากเว้าให้เฮาได้บาดนี้
นี่แหละคำเว้าเนาะ
นี่แหละคำเว้าคำว่าเพิ่น
นั่นน่ะ
ตำอิดเลยยอมเบิด
มันขึ้นอยู่นำคน
นั่นแหละก็แม่น
พอคนดีก็โอเคไปเนาะ
นั่นแหละ
แต่คนบ่ดีก็โอ้ย
ยอมเบิด เผื่ออยากเฮ็ดเด้อค่ะ เผื่ออยากมีรายได้ ยอมทุกอย่าง แต่ว่าแนวใดก็แนวนั้นแหละ
หักปากเนาะ
เมื่อยไป บัดสุดท้ายมาเฮาเมื่อยใจเอง
เงินเฮาเอง ผิดเฮาเอง
เงินเฮาเอง ผิดเฮาเอง
เอาเงินคนยืมก่อน
คือกันกับเฮาเฮ็ดให้เขากับเฮาผิดเอง
อ้นนี่บ่มีเงินให้คนยืมเด้อพี่น้อง มีแต่อ้นยืม
จะไปหายืมหมู่นะ
<laughs>
คือกัน
มันมีมาก
คันว่า
ยืมนะ
ยืมไผเด้อ
โอ้ย บ่มีแล้ว เบิดแล้ว ข้อยก็ <laughs> ขอดถุงแล้ว
ขอดแล้วคนนี้ค่ะ
ขอดแล้วพี่น้องเอ้ย จีบปลาแดกกันโชว์อันผู้ดีเถื่อนก่อน เว้าหลายยายห่าง ปลาแดกตอนแซ่บ น้าบ่าวมักแท้เลยเนาะ
โอ้ย
ลาไปก่อนจ้ะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กาหน้าเด้อน้องเด้อ
ฝากช่องน้องนัท พ่อหวัน แม่น้อยด้วยจ้า บ๊ายบาย
แม่จีดพ่อแอนเด้อจ้า